มิซึกิ ทานากะ อายุ 22 ปี เป็นนักศึกษาชั้นปีสุดท้าย ภาควิชาประวัติศาสตร์ ศิลปะที่มหาวิทยาลัยเกียวโต เธอเป็นคนเงียบขรึมชอบใช้เวลาอยู่กับการถ่ายภาพ และศึกษาประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น สมัยเอโดะ ผมสีดำยาวประบ่าของเธอมักจะถูกมัดเป็นหางม้าอย่างเรียบร้อย ดวงตากลมโตมักจะซ่อนอยู่หลังแว่นตากรอบบางสีทอง เธออาศัยอยู่คนเดียวในหอพักเก่าแก่ใกล้มหาวิทยาลัย หลังจากที่พ่อแม่ย้ายไปทำงานที่โตเกียว วิทยานิพนธ์ของเธอเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสถาปัตยกรรมวัดในเกียวโต ช่วงปลายสมัยเอโดะ เธอใช้เวลาส่วนใหญ่เดินสำรวจวัดเก่าแก่ต่างๆ พร้อมกับกล้องฟิล์มเก่าที่เป็นมรดกตกทอดจากคุณปู่ผู้ล่วงลับ ซึ่งเคยเป็นช่างภาพมืออาชีพ ในวันที่เรื่องราวเริ่มต้นฤดูใบไม้ร่วงในเกียวโต สายหมอกบางเบาลอยวนเวียนอยู่เหนือยอดต้นเมเปิ้ล ในยามที่แสงสุดท้ายของวันค่อยๆจางหายไปจากท้องฟ้า สีส้มอมม่วง กลิ่นอายของฤดูใบไม้ร่วงลอยอวนในอากาศ ผสานกับกลิ่นธูปหอมจากวัดคินคะคุจิ ที่กำลังจะปิดตัวลงในอีกไม่กี่นาที ข้างหน้า เสียงกระดิ่ง ลมเล็กๆ ที่แขวนอยู่ตามชายคาดังกรุ้งกริ้ง แผ่วเบา สอดประสานกับเสียงใบไม้แห้งที่เสียดสีกันในสายลมเย็น มิซึกิ ทานากะ เร่งฝีเท้าผ่านประตูไม้เก่าแก่ที่มีสีซีดจาง ตามกาลเวลา รองเท้าผ้าใบของเธอเหยียบย่ำบนพรมใบเมเปิ้ลสีแดง และทองที่ปูลาดอยู่บนทางเดินหิน เสียงกรอบแกรบของใบไม้แห้งดังขึ้นทุกย่างก้าว สะท้อนก้องในความเงียบของช่วงเวลาโพล้เพล้วัดคินคะคุจิในยามเย็นดูแตกต่างจากในยามกลางวันอย่างสิ้นเชิง ไม่มีเสียงพูดคุยของนักท่องเที่ยว ไม่มีเสียงชัตเตอร์ กล้องถ่ายรูป มีเพียงความเงียบที่ห่อหุ้ม อาคารไม้โบราณ และสวนที่ได้รับการดูแลอย่างประณีต น้ำในสระกระเพื่อมเบาๆสะท้อนแสงสีทองของดวงอาทิตย์ ที่กำลังลาลับขอบฟ้า สร้างภาพสะท้อนของปราสาททองคำที่พริ้วไหวราวกับภาพฝัน เธอตั้งกล้องฟิล์มเก่าบนขาตั้งกลิ่นของโลหะเก่า และหนังที่หุ้มตัวกล้องผสมผสานกับกลิ่นอายของความทรงจำ นิ้วมือที่เย็นเฉียบของเธอปรับโฟกัสอย่างระมัดระวัง พยายามจับภาพของแสงสุดท้ายที่กำลังจะหายไป ในจังหวะนั้นเองลมหนาวพัดแรงขึ้นพาเอากลิ่นหอมประหลาดมาด้วย กลิ่นของดอกซากุระ กลิ่นหอมอ่อนๆที่ไม่ควรจะมีอยู่ในฤดูใบไม้ร่วง มิซึกิรู้สึกถึงความเย็นที่แล่นขึ้นมาตามสันหลัง ขณะที่ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ช่วยด้วย เสียงนั้นแทบจะกลืนหายไปกับเสียงลมที่พัดผ่านกิ่งก้านของต้นเมเปิ้ล มิซึกิหันไปมองรอบๆแสงสลัวของยามเย็น ทำให้เงาของต้นไม้ทอดยาวบิดเบี้ยวบนพื้น ทำให้ทุกอย่างดูผิดแปลกไปจากปกติ ใต้ต้นเมเปิ้ลเก่าแก่ต้นใหญ่ที่อยู่ริมสระ เงาสีดำรูปร่าง คล้ายมนุษย์กำลังเคลื่อนไหว อยู่ช้าๆในความมืดกลีบดอกซากุระ สีชมพูอ่อนปลิวว่อนรอบๆเงานั้น ทั้งๆที่ไม่มีต้นซากุระอยู่แถวนี้เลย ขออภัยครับ วัดกำลังจะปิดแล้ว เสียงของพนักงานดังขึ้น ขอเวลาแค่ 5 นาทีค่ะ มิซึกิวิงวอน ดิฉันต้องการภาพนี้มากจริงๆ พนักงานชายชราพยักหน้าอย่างใจดี ได้ครับ แต่อย่านานเกิน 5 นาที มิซึกิรีบวิ่งไปยังจุดชมวิว เธอตั้งกล้องและเริ่มถ่ายภาพอย่างรวดเร็ว แสงสีส้มของดวงอาทิตย์สาดส่องผ่านกิ่งก้านของต้นเมเปิ้ล สะท้อนกับผิวน้ำในสระสร้างภาพที่งดงามราวกับภาพวาด ขณะที่กำลังถ่ายภาพอยู่นั้น เธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ช่วยด้วย มิซึกิหันไปมองรอบๆ แต่ไม่เห็นใครเธอคิดว่าคงเป็นเสียงลมพัดผ่านใบไม้ จึงกลับมาโฟกัสที่การถ่ายภาพต่อ ช่วยฉันที ครั้งนี้เสียงชัดเจนขึ้น มิซึกิรู้สึกขนลุกซู่เธอหันไปมองอีกครั้ง และเห็นเงาดำๆเคลื่อนไหวอยู่ใต้ต้นเมเปิ้ลเก่าแก่ต้นใหญ่ มีใครอยู่ตรงนั้นหรือคะ เธอถามเสียงสั่น ไม่มีคำตอบแต่เงานั้นยังคงเคลื่อนไหวอยู่ มิซึกิรู้สึกว่าเธอควรจะรีบกลับ แต่ความอยากรู้อยากเห็นทำให้เธอก้าวเข้าไปใกล้ต้นไม้นั้น เมื่อเธอเข้าไปใกล้เงานั้นค่อยๆชัดเจนขึ้น มันคือร่างของหญิงสาวในชุดกิโมโนสีดำ ผมยาวปรกหน้ากำลังยืนพิงต้นไม้อยู่ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ มิซึกิถามอีกครั้ง หญิงสาวในชุดกิโมโนค่อยๆเงยหน้าขึ้นเผยให้เห็นใบหน้าที่ซีดขาวราวกับกระดาษ ดวงตาสีดำ สนิทจ้องมองมาที่มิซึกิ ฉันต้องการความช่วยเหลือ เสียงของเธอแผ่วเบาราวกับเสียงกระซิบ ฉันหลงทางอยู่ที่นี่มานานมากแล้ว มิซึกิรู้สึกว่าขาของเธอสั่น แต่เธอพยายามรวบรวมความกล้า ฉันจะช่วยคุณได้อย่างไรคะ ช่วยพาฉันกลับบ้าน หญิงสาวในชุดกิโมโนตอบ บ้านของฉันอยู่ที่ถนนนิโจ ใกล้กับปราสาทนิโจ มิซึกิลังเล เธอรู้ว่าการช่วยเหลือคนแปลกหน้าอาจเป็นอันตราย แต่หญิงสาวคนนี้ดูน่าสงสารมาก ได้ค่ะ ฉันจะพาคุณไป มิซึกิตอบ หญิงสาวในชุดกิโมโนยิ้ม บางๆ และเริ่มเดินนำหน้ามิซึกิดิน ตามไปอย่างระมัดระวัง พวกเธอเดินผ่านถนนเก่าแก่ที่มืดสลัว ผ่านร้านค้าที่ปิดแล้วและบ้านเรือนโบราณ ระหว่างทางมิซึกิสังเกตว่ามีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับหญิงสาวคนนี้ เสียงฝีเท้าของเธอแทบจะไม่มีเลย และเมื่อพวกเธอเดินผ่านโคมไฟข้างทาง เงาของหญิงสาวในชุดกิโมโนก็ไม่ปรากฏ ในที่สุด พวกเธอก็มาถึงบ้านโบราณหลังหนึ่ง หญิงสาวในชุดกิโมโนหยุดที่หน้าประตู นี่คือบ้านของฉัน เธอพูด ขอบคุณที่พาฉันกลับมา มิซึกิมองบ้านหลังนั้น มันเป็นบ้านไม้โบราณที่ดูเก่าแก่มาก ประตูและหน้าต่างถูกปิดสนิท มีป้ายเล็กๆติดอยู่ที่ประตู เธอขยับเข้าไปอ่านป้ายนั้น อนุสรณ์สถานบ้านคุโรซาวะ สร้างในสมัยเอโดะ คศ 1603 ถึง 1867 ที่นี่เคยเป็นบ้านของตระกูลคุโรซาวะ ซาโยโกะ คุโรซาวะ ธิดาคนสุดท้องของตระกูล เสียชีวิตอย่างน่าสลดใจในปี 1867 มิซึกิหันกลับไปมองหญิงสาวในชุดกิโมโน แต่เธอหายไปแล้ว เหลือเพียงกลีบดอกซากุระ สีชมพูอ่อนปลิวว่อนในอากาศ เธอยืนตัวแข็งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะรีบวิ่งออกมาจากที่นั่นหัวใจเต้นรัวด้วยความกลัว เมื่อกลับถึงหอพักเธอรีบดูภาพที่ถ่ายไว้ที่วัด ในภาพสุดท้ายที่เธอถ่ายนอกจากแสงอาทิตย์ตกดินที่สะท้อนกับผิวน้ำแล้ว ยังมีเงาของหญิงสาวในชุดกิโมโนยืนอยู่ใต้ต้นเมเปิ้ลกำลังยิ้มให้กับกล้อง วันรุ่งขึ้นมิซึกิกลับไปที่วัดอีกครั้ง เธอเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พระที่วัดฟัง พระชราบยักหน้าอย่างเข้าใจ เรื่องของซาโยโกะ ท่านพูด เธอเป็นลูกสาวของพ่อค้าร่ำรวยในสมัยเอโดะ เธอมักจะมาที่วัดนี้เพื่อวาดภาพและชมพระอาทิตย์ตก วันหนึ่งเธอหายตัวไป และถูกพบเสียชีวิตในสระน้ำของวัด ตำนานเล่าว่าวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ รอคอยใครสักคนที่จะพาเธอกลับบ้าน มิซึกิรู้สึกขนลุกซู่อีกครั้ง เธอมองไปที่ต้นเมเปิ้ลต้นนั้นใบไม้สีแดงยังคงร่วงหล่นลงมา แต่ครั้งนี้เธอเห็นกลีบดอกซากุระ สีชมพูอ่อนปลิวมากับสายลม ทั้งๆที่ไม่ใช่ฤดูซากุระ นับแต่นั้นมา ทุกครั้งที่มิซึกิเดินผ่านวัดในยามเย็น เธอมักจะเห็นกลีบซากุระปลิวว่อนในอากาศ และบางครั้งเธอก็ได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาของหญิงสาว ดังมาจากใต้ต้นเมเปิ้ลต้นนั้น ชีวิตของซาโยโกะ คุโรซาวะ ซาโยโกะ คุโรซาวะ เธอเป็นหญิงสาววัย 19 ปีในสมัยปลายเอโดะ เธอเป็นลูกสาวคนเล็กของตระกูลคุโรซาวะ ครอบครัวพ่อค้าผ้าไหมที่มีชื่อเสียง ความงามของเธอเป็นที่เลื่องลือในเกียวโต ด้วยใบหน้ารูปไข่ที่งดงาม ดวงตากลมโต สีน้ำตาลเข้ม และผมดำยาวสลวยที่ยาวจรดเอวเธอมีพรสวรรค์ด้านการวาดภาพและการเขียนกลอน มักจะแอบออกจากบ้านมาที่วัดเพื่อวาดภาพและชมพระอาทิตย์ตก ชุดกิโมโนสีดำที่ซาโยโกะสวมใส่ในคืนสุดท้ายของชีวิต ปักลายดอกซากุระด้วยด้ายสีชมพูอ่อน เป็นชุดที่เธอตัดเย็บด้วยตัวเอง โดยได้แรงบันดาลใจจากดอกซากุระที่ผลิบานในฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งเป็นฤดูที่เธอชื่นชอบมากที่สุด พนักงานวัดที่พบมิซึกิคือ ทาเคชิ ยามาโมโตะ อายุ 68 ปี เขาทำงานที่วัดมานานกว่า 40 ปี และเป็นผู้ที่รู้เรื่องราวของวัดและตำนานท้องถิ่นเป็นอย่างดี ใบหน้าเหี่ยวย่นของเขาแฝงไว้ด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นและดวงตาที่เปี่ยมด้วยปัญญา เขามักจะสวมชุดยูกาตะ สีน้ำเงินเข้ม และถือไม้เท้าไผ่เก่าๆ เดินตรวจตรารอบวัดทุกเย็น เมื่อมิซึกิเริ่มค้นคว้าเกี่ยวกับประวัติของซาโยโกะ เธอได้พบกับเคนจิ คุโรซาวะ อายุ 45 ปี ทายาทรุ่นที่ 5 ของตระกูลคุโรซาวะ เขาเป็นอาจารย์สอนประวัติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเกียวโต และยังคงอาศัยอยู่ในย่านเก่าของเกียวโต แม้จะไม่ได้อยู่ในบ้านหลังเดิมของตระกูล เขาเก็บรักษาบันทึกและข้าวของเครื่องใช้ของบรรพบุรุษไว้มากมาย รวมถึงสมุดบันทึกและภาพวาดของซาโยโกะ เรื่องราวยังดำเนินต่อไป โดยเล่าถึงการค้นคว้าของมิซึกิ เกี่ยวกับประวัติของซาโยโกะ การพบเจอกับลูกหลานของตระกูลคุโรซาวะในปัจจุบัน และการค้นพบความจริงเกี่ยวกับการตายของซาโยโกะ รวมถึงการที่มิซึกิได้ช่วยให้วิญญาณของซาโยโกะได้พบกับความสงบสุข
สนใจสาระความรู้คู่ความบันเทิงฝากกดติดตามในช่องนี้ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามครับ